ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปชมผลงานชิ้นเอกของวิศวกรรมและความหรูหราสไตล์อังกฤษแท้ๆ Bentley Continental GT รุ่นปี 2025 ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบรถสไตล์แกรนด์ทัวร์ที่ผสานสมรรถนะความสง่างามและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าด้วยกัน บอกเลยว่าคันนี้ต้องโดนใจแน่นอน ไปชมกันเลยครับ เริ่มจากภายนอกกันก่อน Bentley Continental GT ปี 2025 ยังคงถ่ายทอดปรัชญาการออกแบบอันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ได้อย่างลงตัว พร้อมดีไซน์ที่ปรับแต่งใหม่ให้ดูสดใหม่และทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าที่ดูเฉียบคมขึ้น ไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่บางและดุดันมากขึ้นพร้อมดีเทลลายเจียระไนคล้ายคริสตัลที่เมื่อเปิดไฟยามค่ำคืนแล้วดูโดดเด่นเหมือนอัญมณี ตัวถังมีเส้นสายที่เรียบหรูและแอโรไดนามิกมากขึ้น ทำให้รถดูเตี้ยสปอร์ตแต่ยังคงความเป็นเบนลี่อย่างชัดเจน มองจากด้านข้างจะเห็นฝากระโปรงหน้าที่ยาว ช่วง overhang สั้นและหลังคาที่ยาวโค้งอย่างมีสไตล์ ด้านหลังถูกปรับใหม่ด้วยไฟท้ายรูปวงรีพร้อมดีไซน์ 3 มิติและกันชนหลังที่ออกแบบใหม่ให้กลมกลืนกับปลายท่อไอเสียคู่ ตัวรถติดตั้งล้อขนาด 21 นิ้ว หรือจะเลือกออปชั่นเป็น 22 นิ้วก็ได้ ซึ่งมีให้เลือกหลากหลายลวดลายตามสไตล์ของคุณ และถ้าคุณต้องการความพิเศษเบนลี่ก็มีแผนก Mulliner ที่ให้คุณปรับแต่งรถในแบบเฉพาะตัวได้ตามใจ เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะพบกับความหรูหราสุดพรีเมียม ซึ่งเป็นจุดเด่นของเบนลี่อย่างแท้จริงวัสดุทุกชิ้นเลือกมาอย่างประณีต ทั้งหนังแท้ไม้จริงและโลหะขัดเงาทุกตะเข็บทุกพื้นผิวสัมผัสได้ถึงความใส่ใจรายละเอียดใหม่ในรุ่นปี 2025 คือ Harmony Diamond ซึ่งเป็นวัสดุใหม่ที่ผสมผสานความยั่งยืนเข้ากับความหรูหราแบบดั้งเดิม เบาะนั่งให้การรองรับที่ยอดเยี่ยม พร้อมระบบทำความร้อนระบายอากาศและนวดสำหรับผู้โดยสารทั้ง 4 ตำแหน่ง แผงแดชบอร์ดยังคงมีจุดเด่นคือหน้าจอหมุนได้อันเป็นเอกลักษณ์ของเบนลี่ที่สามารถสลับระหว่างหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วมาตรวัดแบบอนาล็อก 3 วง หรือแผงลายไม้เนื้อแท้ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคุณหน้าปัดผู้ขับขี่เป็นแบบดิจิทัลที่สามารถปรับแต่งได้ตามความชอบ และระบบเสียง Naim 20 ลำโพงให้เสียงคุณภาพระดับคอนเสิร์ตฮอลล์เบาะหลังมีพื้นที่ที่น่าประทับใจสำหรับรถคูเป้แม้อาจจะเหมาะกับผู้โดยสารตัวเล็กหรือเดินทางระยะสั้นมากกว่า ด้านขุมพลัง Continental GT ปี 2025 มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ 2 แบบได้แก่เครื่อง V8 ขนาด 4.0 ลิตรทวินเทอร์โบให้กำลังประมาณ 542 แรงม้าเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในราว 3.9 วินาที และเครื่อง W12 ขนาด 6.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง 650 แรงม้าทำเวลาได้เพียง 3.5 วินาที โดยเครื่อง W12 นี้จะเป็นรุ่นสุดท้ายก่อนถูกแทนที่ด้วยระบบไฮบริดในอนาคต ทั้งคู่จับคู่กับเกียร์ดูอัลคลัตช์8 สปีดและระบบขับเคลื่อน 4 ล้อให้การส่งกำลังที่ลื่นไหล และการยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยม การขับขี่ Continental GT เป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร มันเร็วแน่นอนแต่ก็ยังนุ่มนวลสุดๆ ระบบกันสะเทือนแบบถุงลม Adaptive Air Suspension และระบบควบคุมตัวถัง Bentley Dynamic Ride ทำให้รถทรงตัวดีแม้เข้าโค้งแต่ก็ยังซึมซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าคุณจะขับทางตรงไกลหรือเส้นทางบนภูเขารถให้ความมั่นใจเสถียรและว่องไวเกินคาดสำหรับขนาดตัว และแน่นอนเสียงเครื่องยนต์เบนลี่ยังคงไพเราะหนักแน่นมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร สุดท้ายมาดูเรื่องราคากันครับ Bentley Continental GT ปี 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 245,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่นคูเป้เครื่อง V8 รุ่นเปิดประทุนจะมีราคาสูงขึ้น ส่วนรุ่น W12 จะทะลุ 300,000 ดอลลาร์ และถ้าคุณสั่งออปชั่นพิเศษ หรือปรับแต่งกับ Mulliner ราคาก็อาจแตะถึง 400,000 ดอลลาร์หรือมากกว่านั้นเรียกได้ว่าเป็นการลงทุนระดับหรูหรา แต่สำหรับใครที่ต้องการสุดยอดแห่งความสะดวกสบาย ความงามและสมรรถนะนี่แหละคือคำตอบ และนั่นคือรีวิวแบบเจาะลึกของ Bentley Continental GT ปี 2025 อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ถ้าคุณมีโอกาสได้ขับรถคันนี้ 1 วัน คุณจะขับไปที่ไหน ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปรีวิวถัดไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ